คลิปนี้เป็นผู้หญิงเอาเงินฟาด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 นี่
อุ้ย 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 อุ้ย
คือเอาซ่อนไว้ในรถใช่ไหม
ฟาดเข้าไป เรื่องที่จะเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นในประเทศจีนครับท่านผู้ชมฮะขอบอกว่า
ครับเจ๊
คลิปนี้นะฮะมีคนแชร์คลิปกันเยอะมากเหลือเกินที่เห็นชายหนุ่มคุกเข่าอยู่นี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
สำนึกผิด
อ๋อ
คุณคิดว่าเขาสำนึกผิดจากอะไร
ไปเที่ยวอะไรมาหรือเปล่าหรือยังไง
ต้องถูกต้องคนจะคิดว่าคุณธัญญาคิดว่าเขาสำนึกผิดจากอะไร
ก็เมื่อกี้คุยเรื่องซ่อนเงินแสดงว่าผู้ชายต้องซ่อนเงินแน่ๆ
ผู้ชายเนี่ยซ่อนเงินค่ารถเติมน้ำมัน
ซ่อนค่าเติมน้ำมัน
ถูก ในคลิปเนี่ยเมียเนี่ยนะกำลังถูกเมียเนี่ยต่อว่าในการใช้แบงค์ปึกหนึ่งเนี่ยฟาดที่ศีรษะสามีเนี่ยสาเหตุที่สามีโดนแบบนี้เพราะว่าเขามีความผิดที่แอบซ่อนเงินไม่ให้เมียรู้แต่ความมาแตกจนทำให้เกิดคลิปนี้ได้ฮะที่ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันอย่างรุนแรงพวกเขาเนี่ยจะต้องเก็บเงินร่วมกันไปสร้างบ้านกันนึกออกไหมทำผู้หญิงในคลิปนี้ก็แบบถ้าสมมติแปลออกมาเนี่ยให้คุณแปลออกมาเนี่ยทีมงานเราก็เก่งนะฮะ
ค่ะ อืม
ฮะ
อืม
คือค่าน้ำมัน
ครับ
คือผัวเนี่ยอยากจะบอกขอเก็บเงินค่าน้ำมันบ้างได้ไหม
เออ
แต่เมียก็กำลังจะบอกว่าเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยใช้เท้าด้วย
กำลังจะต้องไปสร้างบ้านกันอ่ะจะต้องเก็บเงินไปซื้อบ้านกันอ่ะเอาเงินไปซ่อนทำไมฟาดหัวเลย
อืม
นี่ประเทศจีน
โอ้โห
ประเทศจีนท่านผู้ชมมาผู้หญิงบอกทำไมเธอกล้าทำแบบนี้นะแล้วก็สั่งให้คุกเข่าบนเงิน
โอ
ผมว่าพี่ยากล้าเอาป่ะ
้โอ้
อ๋อไป
โอ้ยไม่ใช่คนแบบนี
ฉันว่าผู้
้
อ๋อ
หญิงต้องโรคจิต
ไม่หรอกเขาคงเขาคงแบบ
ดูดิอุ้ย มีผักหัวด้วย
ผัวเขากลัว
ดูสิ
ไม่หรอกอันนี้นะมันขึ้นอยู่กับเออมันขึ้นขึ้นอยู่กับคู่ของแต่ละคนใช่ไหมอย่างเงี้ยสามีเขาคงหงอมาก
สามีเขากลัวไง ใช่เจ๊
คุณเชื่อไหมฮะ
แสดงว่าเมียดุมาก
จริงๆนะสมมุติผมเคยอย่างเงี้ยคบผู้หญิงเงี้ยมาด่าผมอย่างเงี้ยผมอย่างนี้เลย
เออเออทำไม
สวัสดีครับ ยกมือไหว้เลยคือไม่ตบเขาหรอกเพราะมันดูไม่ดี
นี่
เออ
อืม
แสดงว่าเมียเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะโรคจิต
จริง
อาจจะไม่ได้โรคจิตแต่ดุอ่ะเมียดุ
อ่าอ่าอย่าเข้าข้างตัวเองอย่าเข้าข้างตัวเอง
เมียดุ
อย่าเข้าข้างตัวเอง
ไม่ได้เข้าข้าง
เมียเนี่ยค่อนข้างจะโรคจิต
นี่เขาเป็น เขาเป็นทอมอยู่ตอนนี้เป็นทอมอยู่
อ๋อเป็นทอม
ทอม
เมียเนี่ยค่อนข้างจะโรคจิตฉันขอ
ครับ
confirm
ว่า
แต่ผู้ชายทำไมกลัวเมียขนาดนั้น
แหมมันก็มีเขารักเมียเขาก็เลยกลัวเกรงใจคือเขาจะขึ้นมาเ
เมียรวยหรือเปล่า
ฮะ
ขาจะขึ้นมาตบเมียเขาก็ได้แต่เขาไม่ทำไงใช่ไหม
เออ
มา
เออ
ซุกเงินค่าน้ำมัน
คลิปคุณเด็ก
คลิปโดนแชร์แบบโอ้โหแบบทั่ว
ๆคลิปคุณเด็กๆคุณมดดำ
แต่ดิฉันชอบนะว่าสะใจเดียว
นี่ไงเห็นไหมล่ะ นางมีความโรคจิตอยู่ในตัว
จริงเหรอ เอางี้ดีกว่าถ้าเห็นคลิปของผมนะต้องบอกว่าจะชอบอย่างมากนะฮะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปที่ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเป็นผู้ชายที่แบบสกปรกมากๆตัวเหม็นแต่ง
เออ
อุ้ย
รู้ได้ไงว่า
ตัวแบบ
ทำไมว่าตัวเอง
ตัวเหม็น
ทุเรศอ่ะคือคล้ายๆผมเลย
อ่ะ
เหมือนเวลาแกเข้าห้องน้ำเช้าๆ
เออ นี่ผมอยากให้ดูเนี่ยแต่งตัวเป็นคนขอทานแล้วยามนะครับผมคือเขาเนี่ยจะเดินเข้าไปในธนาคารแห่งหนึ่ง
ขอทานอะไรวะมีซิกแพค
เขาจะเดินเข้าไปในธนาคารแห่งหนึ่งแต่ยามไม่ยอมให้เข้าไปเพราะว่ากลัวว่าจะทำลายเอ่อผู้ใช้บริการณตอนนั้นอยู่นะฮะ
มีกล้าม คือทำลายบรรยากาศถูกต้องไหมฮะ
ใช่ยามก็เลยไม่ให้เข้านะครับเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันนะฮะว่าผู้ชายขอทานคนนี้เนี่ยเขาจะทำยังไงกับยามครับ
ไหนดูสิ
คือเอาง่ายๆแหละ
ไล่เลยไล่เลย
เขาจะไปธนาคารถูกต้องไหมจะเข้าไปในธนาคารแต่ปรากฏว่ายามเอ่ยทหารตำรวจเอ่ยไม่ให้เข้า
ใช่
ไม่ให้เข้า
ไม่เข้า
เนื่องจากว่าเดี๋ยวแบบไปสร้างความวุ่นวายแล้วแหละ
อืม หรือว่ากลัวว่าเป็นขโมยหรือเปล่า
ถูก หรือเป็นคนเสียสติหรือเปล่า
ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
แล้วยังไงอะผู้ชายคนนี้ทำอะไรต่อ
เดี๋ยวคอยดูนะฮะจับตาดูดีนี่
บทสรุปผู้ชายยอมไปไหม
ผู้ชายก็ยอมออกไปพร้อมกับ ขับรถสปอร์ตตัวเองกลับไปเลย
ฮะ
นี่ไอ้ยามเอ๋อเลยยามเอ๋อเลยครับ
เออไหมอะโอ้ยเราเป็นเราเราก็เหวอนะ
สรุป
นี่แหละคือ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรรู้ไหม
ว้าย
นี่
ดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้มันเหมือนแบบ
นี่
เหมือนเหมือนเป็นการทำคลิปขึ้นมาเพื่อ
ถูก
ส่วนมีส่วนมีส่วน
มันเพื่อเพื่อเพื่ออะไรเพื่อความบันเทิงหรือว่าเพื่อให้เราได้เห็น
เพื่อความนี่แต่ถ้าสมมติดูอย่างนี้
มันมันเหมือนมันตั้งใจทำขึ้นมาจริงๆนะ
ดูอย่างนี้น่าจะเอากลับไปอาบน้ำอาบท่าหน่อยหุ่นดีดีนะ
ไม่ผมว่ามันเหมือนเขาจะสอนให้รู้ว่า
หุ่นเลิศจังเลย กลับไปอาบน้ำอาบท่าตัดเผาตัดผมหน่อย
สอนให้รู้เหมือนที่เจ๊บอกผมเมื่อกี้อะไรผ้าคีริ้วห่อทองวะ
นี่เขาบอกว่า ถ้าถ้าฝรั่งเขาจะบอกว่า don't judge a book by its cover ก็
อ่ะ
โอ้
คือ
แปลแปลให้ให้อาจารย์แจ็คแปล
แปลด่วนเลยแปลด่วนเลย เขาบอกอบุ๊กคือว่าคนเราอย่ามองหนังสือ
อาบุ๊กอ่ะ อ๋อ
อย่ามองหนังสือไม่อย่าด่วนสรุปหนังสือเล่มนั้นถ้าเราไม่ได้คือ
อย่ามองที่
อ๋อ
อย่าด่วนสรุปถ้าเราเห็นแค่หน้าปกอะถ้าเรายังไม่ได้อ่านอย่าไปด่วนสรุปแบบนั้นอ่า
อืมดอน
เคยเจอไหมล่ะ
ดอนอะไรนะ ดอน
พอละอ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อไม่ได้
อ่ะอ่านสิ
เออ
Don't judge a book by its cover.
เออ เออ เออ
it's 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 cover
Its cover พอได้อยู่พอได้อยู่
นี่จริงๆอันนี้คลิปนี้คงจะเป็นคลิปที่แบบว่าทำขึ้นมาเพื่อแบบว่า เออเฮ้ยให้คนดูอ่ะ
อย่ามองคนที่ภายนอก
อย่าไปมองคนที่ไป
ไม่แต่แต่แต่ถ้าคนภายนอกแต่งตัวมาอย่างนี้เราก็กลัวเหมือนกันนะเออเพราะว่าเหมือนคนเสียสติเหมือนคนสติสตังค์ไม่ค่อยดีอ่ะกลัวจะมาทำอะไร
อย่างนี้ฉันก็ไม่ให้เข้า
คนในธนาคารอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกยามเขาก็ทำหน้าที่ของเขาถูกแล้วอะเนาะถูก
เออ ถูกต้องไปว่าเขาก็ไม่ถูกหรอก
ค่ะแต่ว่าพูดถึงผู้ชายคนนั้นก็คงสะใจเนาะหมายถึงขึ้นรถแล้วทุกคนเหวอขนาดนั้นอะ
นี่ แต่ผู้ชายหุ่น
อืม
เหวอไหมเป็นเราเหวอ
ดีดี
หุ่นที่ดีนะ
หุ่นดีจับตัดเป้าตัดผมอาบน้ำ
สรุปว่าดำดูแต่หุ่นผู้ชาย
เนี่ย <laughs> เป็นไงอะเจ๊
เป็นอะไรใครเหยียบเท้าอ่ะ
เปล่าขำไหมล่ะเจ๊โอ้โหนี่ถ้าอยากชมความสนุกสนุกแบบนี้เน้นๆเนี่ยต้องทำยังไงครับ
อ๋อ กดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยฮะ